วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องคู่มือความสุขเล่มหนึ่งครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะ นี่ไม่ใช่คู่มือที่เขียนกันสบายๆในห้องแอร์นะครับ แต่มันถูกหลอมขึ้นมาจากชีวิตที่เรียกว่าแทบจะพังทลายเลยก็ว่าได้ เรื่องราวทั้งหมดนี้มาจากหนังสือของครูธรรม วงษ์แสงทองครับ
คือเราทุกคนก็อยากมีความสุขกันทั้งนั้นใช่ไหมครับ แต่เคยหยุดคิดกันจริง ๆ จังๆไหมว่า ไอ้เจ้าความสุขที่เราวิ่งตามหากันอยู่ทุกวันเนี่ย หน้าตาจริง ๆ ของมันเป็นยังไงกันแน่
แล้วที่มันพิเศษมากๆสำหรับเรื่องราวที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยนะ ก็คือเราจะไม่ได้มานั่งกางตำราจิตวิทยา หรือว่าคุยปรัชญายากๆกันนะคะ แต่เราจะมองความสุขผ่านประสบการณ์จริง ที่ต้องบอกว่าสาหัสจนเกือบเอาชีวิตไม่รอดเลยทีเดียว
เอาล่ะครับ เพื่อให้เข้าใจเลยว่าทำไมคู่มือเล่มนี้มันถึงได้ทรงพลังขนาดนี้ เราคงต้องย้อนเวลากลับไปดูจุดเริ่มต้นกันก่อน กลับไปสู่ช่วงเวลาที่ต้องบอกว่ามืดมนที่สุดในชีวิตของผู้เขียนเลยครับ
ลองนึกภาพตามกันนะครับ เด็กคนหนึ่งที่โลกทั้งใบของเขาเนี่ยมันค่อยๆ พังลงทีละชิ้นๆ เริ่มจากตอน 3 ขวบ คุณพ่อก็เสียไป พออายุ 12 พี่ชายคนเดียวก็มาจากไปอีกทำให้เขาต้องกลายเป็นเสาหลักของบ้านทันที ต้องทำงานหนัก แบกหามสารพัด แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับ พออายุ 13 คุณแม่ก็มาประสบอุบัติเหตุจนเป็นอัมพาต และสุดท้ายตอนอายุ 15 โลกของเขาก็พังทลายลงแบบไม่เหลือชิ้นดี เมื่อคุณแม่สิ้นใจ ทิ้งให้เขากับน้องชายกลายเป็นเด็กไร้บ้านอย่างสมบูรณ์
โอ้โห แล้วถ้าจะมีอะไรที่สรุปความมืดมนทั้งหมดได้ดีที่สุด ก็คงจะเป็นตัวเลขนี้แหละครับ 125 บาท นี่คือเงินทั้งหมด ย้ำนะครับ ทั้งหมดที่เด็กสองคนมีติดตัว หลังจากที่ต้องจัดงานศพให้กับสมาชิกคนสุดท้ายในครอบครัวที่พวกเขารัก
ผู้เขียนเขาเล่าความรู้สึกตอนนั้นไว้ว่า ในแต่ละวันผมรู้สึกว่าเวลามันผ่านไปช้ามาก ช้ามากๆ คือมันไม่ใช่แค่วันที่มันยาวนานเฉยๆนะครับ แต่มันเป็นความรู้สึกเหมือนจมดิ่งอยู่ในความทุกข์ที่แบบมองไม่เห็นทางออกเลย มันไม่มีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เลยจริง ๆ ซึ่งสภาพจิตใจตอนนั้นนะครับ ถ้ามองย้อนกลับไปดูนะ โอ้โห มันคืออาการของโรคซึมเศร้ารุนแรงชัดๆเลย คือเขาแยกตัวออกจากโลกภายนอกไปเลย นอนก็ไม่หลับ พออยู่คนเดียวปุ๊บ ก็นั่งร้องไห้ไม่หยุด และที่มันน่ากลัวที่สุดเลยก็คือ ความคิดที่อยากจะจบชีวิตตัวเองน่ะ มันวนเวียนอยู่ในหัวตลอดเวลา มันคือการดำดิ่งลงไปสู่ก้นบึ้งของจิตใจแบบสุดๆเลยครับ แต่เชื่อไหมครับว่า ในจุดที่มันมืดมิดที่สุดนี้แหละ กลับเป็นจุดที่เขาค้นพบบางอย่าง เป็นจุดเปลี่ยนเล็ก ๆ ที่กลายมาเป็นเส้นทางนำทางเขาออกจากขุมนรกตรงนั้น และมันก็ได้กลายมาเป็นหัวใจสำคัญของคู่มือความสุขเล่มนี้เลยครับ ทีนี้มาถึงหัวใจสำคัญแล้วครับ ว่าแล้วเขาทำยังไง เขาใช้กลยุทธ์ที่มันเรียบง่ายมาก แต่มันทรงพลังสุดๆ 3 ข้อ เพื่อรีเซ็ตชีวิตตัวเองใหม่หมดเลย 1. เปลี่ยนคน ก็คือพาตัวเองไปอยู่กับคนที่มีพลังบวก 2. เปลี่ยนที่คือย้ายตัวเองออกจากสภาพแวดล้อมเดิมๆ ที่มันคอยตอกย้ำความเจ็บปวด และ 3. ข้อนี้สำคัญที่สุดเลย เปลี่ยนความคิด คือต้องปฏิวัติมุมมองที่เรามีต่อโชคชะตาและความทุกข์ให้ได้ แล้วไอ้การรีเซ็ตครั้งใหญ่นี้แหละครับ ที่ทำให้เกิดมุมมองใหม่เอี่ยม ต่อคำว่าความสุข เป็นปรัชญาที่ไม่ได้เกิดจากความสุขสบาย แต่เกิดจากการเรียนรู้ที่จะอยู่กับความทุกข์ให้ได้ต่างหาก และนี่คือบทสรุปที่เขาค้นพบครับ ซึ่งมันก็คือแก่นของหนังสือทั้งเล่มเลยนะ เขาบอกว่าทุกข์นี่แหละ คืออาจารย์ คือครูที่สอนชีวิตเราได้อย่างดี โห มันคือการพลิกมุมมองเลยนะครับ เปลี่ยนสถานะของความทุกข์ จากที่เคยเป็นศัตรูที่เราต้องวิ่งหนี ให้กลายมาเป็นคุณครู ที่มอบบทเรียนที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตให้กับเรา แล้วความสุขในแบบฉบับของครูธรรมล่ะ หน้าตามันเป็นยังไง ให้ลองนึกภาพเหมือนเรากำลังเอาแผนที่สองฉบับมารวมกันนะครับ แผนที่ฉบับแรกเนี่ย เป็นแบบตะวันตก หรือถ้าพูดในเชิงจิตวิทยาก็คือ การเน้นสร้างชีวิตให้มันมีความหมาย ส่วนแผนที่ฉบับที่ 2 เป็นแบบตะวันออก หรือก็คือแนวทางของพุทธศาสนา ที่เน้นการสร้างความสงบจากข้างใน ด้วยการยอมรับความจริงของชีวิต ถ้าจะอธิบายให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะครับ มุมมองทางจิตวิทยาเนี่ย มันจะเหมือนกับการที่เราพยายามสร้างบ้านให้สวยงาม ให้แข็งแรง เพื่อให้เรารู้สึกดีเวลาได้อยู่ในบ้านหลังนั้น แต่ว่าในมุมมองของพุทธศาสนาจะไม่ได้เน้นที่ตัวบ้านเท่าไหร่ แต่จะเน้นไปที่การฝึกจิตใจของคนที่อยู่ในบ้านให้สงบให้ได้ ไม่ว่าสภาพบ้านภายนอกจะเป็นยังไงก็ตาม ก็คือต้องเข้าใจให้ได้ว่า พายุฝนมันเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต แล้วก็เรียนรู้ที่จะสงบอยู่ท่ามกลางพายุนั้นให้ได้ เอาล่ะ ทีนี้พอเรามีแผนที่อยู่ในมือแล้วคำถามต่อไปก็คือ แล้วเราจะสร้างชีวิตที่สงบสุขขึ้นมาได้ยังไง ใช่เลยครับ ผมใช้คำว่าสร้าง เพราะว่าความสุขในแนวทางนี้น่ะ มันไม่ใช่สิ่งที่เราจะบังเอิญไปเจอตกอยู่ข้างทาง แต่มันเป็นสิ่งที่เราต้องลงมือสร้างมันขึ้นมาจากมือของเราเอง และนี่ก็คือชุดเครื่องมือสำคัญ หรือจะเรียกว่าเป็นส่วนประกอบหลักๆ ที่หนังสือแนะนำไว้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการยอมรับในตัวเองอย่างเราเป็น การดูแลความสัมพันธ์ดีๆ ที่มีความหมาย การมองหาเป้าหมายในสิ่งที่เราทำ การฝึกรับมือกับความเครียด และการเรียนรู้ที่จะมีความสุขจากการเป็นผู้ให้ ทั้งหมดนี้มันก็เหมือนอิฐแต่ละก้อน ที่เราจะเอามาใช้สร้างบ้านแห่งความสุขของเราเองครับ ซึ่งแนวคิดทั้งหมดนี้มันก็ไปตรงกับคำพูดของนักปราชญ์อย่างอริสโตเติลที่ในหนังสืออ้างถึงเป๊ะเลยครับ ที่ว่าความสุขขึ้นอยู่กับตัวเราเอง มันเหมือนการตอกย้ำว่าสุดท้ายแล้วรีโมทคอนโทรลของความสุขน่ะมันไม่ได้อยู่ที่โชคชะตาฟ้าดิน แต่มันอยู่ในมือของเราเองนี่แหละ แล้วถ้าเกิดใครยังสงสัยอยู่ว่า เฮ้ย แล้วมันจะทำได้จริงหรอ เรื่องราวชีวิตของผู้เขียนนี่แหละครับ คือคำตอบที่ชัดเจนที่สุด จากเด็กไร้บ้านที่มีเงินติดตัวอยู่แค่100กว่าบาทในวันนั้น จนกลายมาเป็นครูบาอาจารย์ มีครอบครัวที่อบอุ่นในวันนี้ มันคือบทพิสูจน์ที่ชัดเจนมาก ว่าไม่ว่าจุดเริ่มต้นของเราจะติดลบแค่ไหน ชีวิตที่สงบสุขก็สามารถถูกสร้างขึ้นมาได้เสมอจริง ๆ ครับ
และก่อนจะจบเรื่องราวในวันนี้ ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้กลับไปคิดกันดูนะครับว่า ในเมื่อความสุขคือสิ่งที่ต้องลงมือสร้าง แล้วอิฐก้อนแรกที่เราแต่ละคนจะเริ่มลงมือวางในวันนี้ เพื่อสร้างบ้านแห่งความสุขของตัวเอง มันคืออะไรกันครับ